ปล่อยฮวก ซื้อฮวกมาจากตลาดแลงนี่ล่ะ จากตลาดนัดนี่ล่ะ บ้านเฮานี่ล่ะ มาประมาณจักเคิ่งโล เดี๋ยวมาปล่อย อันนี้เฮ็ดเป็นบ่อกบ ซุเทื่อก็เลี้ยงไว้นี่ เลี้ยงไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ปล่อยมันไว้ก็เอาอาหารให้มันกิน ก็อาหารกบอาหารหยังล่ะ เม็ดน้อยๆ ก่อน เลี้ยงไปเลี้ยงมามันก็ใหญ่เป็นโต แต่ว่ากบนี่น้ำมันอยากเน่า ก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันแหน่ ถ้าน้ำมันเน่า ถ้าน้ำมันเน่านี่มันก็อยู่ยาก มันตาย เลี้ยงกบ อยู่ในฮ่มก็เลี้ยงมาหลายรุ่นแล้วล่ะ เลี้ยงมาก็ตั้งแต่เป็นฮวกพู้นล่ะ อันนี้สิเอาอาหารไว้ให้มันเด้บัดนี้ อาหารแต่ละเชือก อาหารเม็ดก็ อาหารเม็ดนี่หย่อนลงไป ยามนั้นมันก็ไต่ขึ้นมากิน แขนเป็นขา มันก็เป็นโตกบนั่นตั๊วบัดนี้ เลี้ยงบ่โดนเดือนหนึ่งก็ใหญ่ ใหญ่เร็วๆ ตัว 2 เดือนนี่โอ้ย ได้ป่น ฮอดได้ป่น ฮอดได้ปิ้งได้ย่างพู้นล่ะ ยามไปยามมากะ ผู้มาฮั้วมาสวนก็มาเบิ่งมันก็พอเป็นอาหารหูอาหารตา อาหารปากพร้อมพู้นล่ะพี่น้อง บ่อมันเลิกอยู่เด้ เป็นบ่อเลิก ขุดไว้แต่โดนแล้วล่ะ แต่ตะกี้ก็เลี้ยงปลา ก็เลยเลี้ยงตั้งแต่ปลาบ่พอ ก็เลยเลี้ยงกบนำ มันบ่มีเวียก มื้อนี้ก็ครึ้มอยู่เด้ ฝนน่ะ คงสิตกอยู่เด้ ขนาดวันที่ 12 มีนา 67 แล้วเด้นี่ แต่ว่ามื้อวานนี้ตกอยู่ พู้นมันไปตกทางภูเม็งพู้นล่ะ ของอำเภอหนองเรือ บัดหม่องนี้มันบัดบ่ตก ทางอื่นมันคือตกดีแท้ บักหม่องพ่อใหญ่ณรงค์เรียกร้องอยู่นี่มันคือบ่ตกจักเทื่อซั่นเด้ มื้อนี้ก็ลมสิวอยๆ มา อากาศก็เย็นดี มักจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง อากาศอยู่ฮั้วอยู่สวน อยู่แบบโดดเดี่ยว สำบายใจอยู่เด้ มันสิวุ่นวายแต่ตอนมีการมีงานนี่ล่ะ บางหนึ่งช่วงงานศพ ก็บ่ได้ซอยกัน มื้อวานนี่ก็เว้าเรื่องงานศพ ก็ไปคุยกับผู้นำชุมชน กับผู้นำหมู่บ้าน คุยกันไปสัพเพเหระเนาะ คันตายแล้วมันก็ต้องไปแจ้งที่อำเภอ ไปหาหมอก่อน ไปบ่เอาใบการตายรับรองจากการแพทย์การหมอมา แล้วก็มาแจ้งที่อำเภอ ให้เขาประทับตราในทะเบียนบ้านบอกว่าตาย แล้วก็เฮาจั่งสิเอาหลักฐานเอกสารของผู้ตายเนี่ย เกี่ยวข้องทั้งเบิดเนี่ย ไปเบิกเงินฌาปนกิจได้ ผู้ใดเฮ็ดฌาปนกิจ ธ.ก.ส. เฮ็ดฌาปนกิจกองทุนหมู่บ้าน เฮ็ดฌาปนกิจกับ อบต. หมู่นี้ มันก็จะมีหลักฐานหมู่นี้ แต่ว่าทางอำเภอที่ผมไปติดต่อไปเห็นเจ้าหน้าที่ ก็บ่แม่นว่าแต่เจ้าหน้าที่ของฝ่ายทะเบียนทางอำเภอดอก ก็เห็นฮอดผู้ใหญ่บ้าน ผู้ซอยนี่ล่ะ เพิ่นไปเข้าเวรกัน ดีเด้ล่ะ มันบ่คือสมัยก่อน สมัยก่อนนี่ไปหาแต่ทางอำเภอ ไปหาแต่ทางปลัด ให้เพิ่นเซ็นรับรองอิหยังให้ แต่เดี๋ยวนี้พอมีผู้ใหญ่บ้านมานี่ก็รู้สึกว่าดี อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนได้ดี เป็นกันเอง ถามหาหลักฐานอะหยังก็มีพยานยืนยัน ผมก็ว่าดีอยู่ ทางราชการเขาว่าดีอยู่ แต่ว่าในทางผู้ใหญ่บ้านเขาก็ว่าดีอยู่ แต่ว่าถ้าดีกว่านั้นก็คือ ให้มีเบี้ยเลี้ยงแหน่จักหน่อย พอได้ค่าข้าวค่าน้ำ บ่แม่นว่าห่อข้าวไปกิน ให้ทางอำเภอ นายอำเภอ หรือผู้ว่าตั้งงบประมาณขึ้นมาแหน่ คันสิเอาผู้ใหญ่บ้านไปใช้นี่ อยู่ในอำเภอนี่ เพิ่นก็เปลี่ยนเวรกันไปนั่นละ ผู้ใหญ่บ้านในอำเภอนั้นๆ ก็เปลี่ยนเวรกันไปประจำอยู่สำนักทะเบียนราษฎร์ เพื่อว่าซอยคัดกรองพี่น้องประชาชน เพราะว่ารู้จักได้ดีนะ เพราะว่าเป็นคนในพื้นที่ ขาดเขินอีหยังก็แนะนำกันได้ ผมก็ว่าดีอยู่ ผู้ใหญ่บ้านก็ว่าดีอยู่ แต่ว่าไอ้สิ่งที่อยากเพิ่มเติม อยากร้องขอมา แต่ว่าพ่อใหญ่ณรงค์ฮู้จักกับฝ่ายการเมืองกับ สส. ดี ก็ฮู้จักเขาอยู่ แต่ก็บ่ได้ไปสนิทชิดเชื้ออิหยังกันกับเขาดอก ตอนหาเสียงก็ไปกินข้าวนำกันอยู่ ฮักแพงกันโพดตอนหาเสียง แต่ว่าตอนนี้จักว่าอยู่ไส แต่ว่าในฐานะที่คนซอยเหลือจุนเจือกัน ซอยกันมา บ่ว่าระดับรองหัวหน้าพรรค เลขาธิการพรรคหมู่นี่ล่ะ ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วเอาไปเว้าในสภาให้ผู้ใหญ่บ้านแหน่เด้อ บอกว่า คันสิเอาผู้ใหญ่บ้านไปใช้ในอำเภอเนี่ย อย่าให้เขาห่อข้าวไปกินหลาย ให้มีค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าทำงานแหน่จักนิดหน่อย ตามค่าแรงขั้นต่ำ เขาก็บ่ปากจักหยามดอก เพราะลูกเมียบ่จ่ม กลับมาบ้านงานทางบ้านก็หลาย ก็เห็นใจอยู่เด้ล่ะผู้ใหญ่บ้านเนี่ย มันบ่ได้รับหน้าที่เดียวเด้ คนเกิดคนตาย ความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน กระทรวงทั้งเบิดที่มีอยู่ในประเทศไทยนี่ไปกองให้ผู้ใหญ่บ้านเบิด ผู้ใดมาเป็นข้าราชการเป็นหัวหน้าหน่วยงานต่างๆ ในอำเภอนั้นๆ ก็มักสิมาเป็นหัวหน้าผู้ใหญ่บ้านแทนนายอำเภอ ได้อ้างว่าปฏิบัติราชการแทนนายอำเภอไปทำนองนั้น อันนี้ก็เข้าใจคือทางระเบียบราชการ อันทางที่ดีก็ขอเรียกร้องพู้นล่ะ เอา อันทางนายอำเภอได้ยิน ทางผู้ว่าราชการได้ยิน หรือทาง สส. ได้ยินที่เคยฮู้จักกันเนี่ยก็ซอยเว้าเรื่องนี้ดูในสภา เอาไปคุยกับรัฐมนตรี ไปคุยกับรัฐบาลเบิ่งดู ว่าที่สิเอาผู้ใหญ่บ้านมาใช้ในงานกิจการของทางราชการน่ะ ให้มีค่าตอบแทนเขาแหน่ เพราะว่าบางคนบ้านก็อยู่ไกล ค่าน้ำมูกน้ำมันก็เจ้าของเติมเองจั่งซี้น่ะนะ กับข้าวกับน้ำก็เจ้าของจ่ายเอง อันนี้ตามที่ผมเว้า โอ้ ตามที่ผมได้ยินมาเด้นี่ ผมถามว่าได้อิหยังค่าตอบแทนจักอย่างบ่ ไปนั่งเข้ายามเข้าเวรอยู่หั่นว่า ว้าย บ่มีจักบาท ว่าซั่นว่า เอา ก็ซั่นก็ประกาศให้แล้ว ก็สิได้มาดูแลลูกบ้านไปทำงานก็สิมีกำลังใจ เดี๋ยวนี้มันบ่มีแต่ว่าปัญหาของคนเกิดคนตายเด้ ความวุ่นวายในบ้านในเมืองก็มี หลังจากยาบ้า 5 เม็ดปล่อยออกมาเนี่ย กัญชากระท่อมก็อิสระเสรีนี่ โอ้ย คนคลั่งเต็มบ้านเต็มเมืองเป็นคราวเป็นคราว บ่หวาดบ่ไหว แต่ผมได้ยินมาเนี่ย แต่ในเขตชุมชนของผมเนี่ยครับ มันก็มีเด็กน้อยเสพยาบ้าคลุ้มคลั่งหลาย จนพ่อแม่รับบ่ไหว บางมื้อมันก็คลุ้มคลั่ง จูดเฮือนจูดซาน ยากนำผู้ใหญ่บ้าน ขนาดไปดึงบ่อนนอนหม่องไฟไหม้มัน มันก็ยังนอนเฉยว่าซั่นว่า มันยังบ่ฮู้ว่าไฟสิไหม้คอมัน <laughs> พ่อแม่อยู่บ่ได้แล้ว มันสิขู่ฆ่าเอา วันดีคืนดีมันก็แก้เสื้อแก้ผ้า ย่างมาเล่นว่าวผู้เดียวแล้ว เป็นบ่าวซ้ำ มันบ่แม่นเด็กน้อยเด้ ป.1 ป.2 เด้ มันบานเพอเวอร์เด้ของมันน่ะ เห็นผู้แสผู้สาวนี่ โอ้ย มันนั่งเล่นว่าวใส่ อยู่นำถนนหนทาง โอ้ย ตาย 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 ว่าซั่นว่า ผู้หญิงก็ปิดตาไว้จั่งซี้ล่ะ แต่เฮ็ดมือห่างๆ อยากเบิ่งของเขาให้ได้บุ <laughs> บางมื้อว่าคลุ้มคลั่ง เห็นเครื่องบินอยู่เทิงฟ้า มันสิว่าเครื่องบินสิมาฆ่ามันซะแล้ว แล่นวนถือมีดถือค้อนไว้ ผู้อยู่ข้างๆ ก็เกิดย้านความกลัว เกิดผวานั่นแหละ มันไปแจ้งความที่โรงพัก ตำรวจก็บอกว่า เออ เอาไว้หั่นละ ตั้งแต่ลูกข่อยก็เป็นคือกัน ว่าซั่นว่า เอ้า เอาไปเอามานี่มันเป็นจั่งใดน้อ ประเทศไทยนี่ ว่าซั่นดอกพี่น้อง ก็เลยคิดเล่นๆ คิดมันคิดเล่นๆ ไปซื่อๆ นี่แหละ เอ๊ะ ชนชั้นนำ ชนชั้นปกครองนี่ มันเป็นหยังจั่งสร้างความวุ่นวายให้ประชาชนอยู่ตลอด หรือมันมีแผนใดซั่นเด้ แผนให้ประชาชนบ่อยู่สงบสุข ให้ความวุ่นวายแบ่งสีนั่นสีนี่นี่ มันเป็นอีหยัง ย้านประชาชนอยู่ดีกินดี มีความรู้ แล้วก็สิมาเว้าคือพ่อใหญ่ณรงค์ ทวงสิทธิ์ทวงเสียง รู้จักสิทธิ์อำนาจหน้าที่ของเจ้าของ รู้จักผู้นั้นผู้นี้มีหน้าที่จั่งใดเนี่ย มันเฮาย้านเฮาฮู้จั่งซั้นซะบ่ มันถึงปล่อยยาบ้าออกมา ปล่อยยาเสพติดออกมาให้คนคลุ้มคลั่ง บ่ได้คิดเรื่องอื่น คิดแต่เรื่องความปลอดภัย คิดแต่เรื่องปากเรื่องท้องของเจ้าของ เรื่องสิทธิ์ เรื่องเสียง เรื่องเสรีภาพอิหยังต่างๆ บ่ต้องคิด เพราะมันบ่มีเวลาคิด แต่แล่นหนีแต่ซุมคลั่งยาบ้านี่ก็พอแฮงแล้ว หวาดผวา เนี่ย ผมว่านี่มันก็ต้องไปทบทวนคือกันเด้ รัฐบาลนี่ ปล่อยกระท่อมกัญชายาเสพติดออกมาเนี่ย กระท่อมมันก็บ่เท่าใดดอกเนาะ กัญชาหั่นปลูกแท้ๆ ก็บ่มีราคา มันบ่คือพวกตอนที่สมัยมันผิดกฎหมาย โอ้ย ราคาดีขนาด เดี๋ยวนี้ไปเอาให้ไผซื่อๆ เขาก็บ่เอา ตั้งแต่กี้นี่ ขึ้นมาใหม่ๆ นี่ โอ้ย ญาดกันครับ บ่ว่าต้นกระท่อมต้นกัญชา เมล็ดมันก็เม็ดน้อยๆ เท่าในบักงาเนี่ย กัญชาเนี่ย ก็แพงก็เม็ดละบาท 2 บาทกันพุ้น แต่ว่าสมัยซุมื้อนี่เอาให้ซื่อๆ ก็บ่เอานี่ ที่ผมมาปลูกไว้นี่ในเอเต้ ปลูกไว้เพราะเป็นยา เพราะว่าผมเป็นยาเบาหวาน ผมเป็นเบาหวาน แต่ก็บ่ค่อยกินเท่าใดดอก ก็กินแต่นำแพทย์นำหมอพุ้นละ ยาหมอพุ้นละมากกว่า เอาไปใส่ต้มไก่ใส่ต้มปลาไว้ เป็นยาสมุนไพรอีกทางหนึ่ง เพื่อปรุงรส แต่ว่าก็อยากให้มองคือกันครับ พวกนักการเมือง พวก สส. พวกอิหยังทั้งหลายนี่ ลองมาสนใจคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนดู ความเป็นอยู่ดู เอาไปเว้าในสภาหลายๆ ให้เป็นประเด็น ถกเถียงกัน ไปแก้ไข เฮ็ดจั่งใดจั่งให้ประชาชนอยู่แบบสงบสุขได้ เฮ็ดจั่งใดจั่งประเทศชาติบ้านเมืองสิปรองดองสามัคคีกันได้ บ่แบ่งฝักแบ่งฝ่าย เป็นสีนั่นสีนี่ ปั่นหัวให้ตีกัน นั่นแหละครับ ผมเองก็เคยเป็นจิ้งหรีดให้เขาปั่นหัวเด้ เขาอยู่สีนั่นสีนี่ เอาไปเอามาเขาก็ตั๋วซื่อๆ ก็อยู่จั่งซี้แหละ พ่อใหญ่ณรงค์น่ะ ก็บ่ได้เห็นอีหยังมันดีขึ้น เลือกนักการเมืองไปแล้วน่ะ ส่ำปล่อยเอี่ยนลงตม ปล่อยเสือเข้าป่า จักมันไปเว้าเรื่องหยัง ไทบ้านเขาก็เว้าอยู่เด้ แต่ว่าในคลิปผมนี่พยายามสิเว้าการเมืองหน่อยที่สุด เพราะว่าสังเกตนี่ FC ผมบ่มัก คันเว้าเรื่องดินฟ้าอากาศ เรื่องปากท้อง เรื่องวัฒนธรรมสังคม จั่งซี้ คนสิเบิ่งดี แต่ถ้าเว้าการเมืองเมื่อใด คอมเมนต์ก็บ่เห็น ยอดเบิ่งก็บ่มี แสดงว่าพี่น้องเบื่อหลาย ฉะนั้นผมเว้าก็เท่านี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ เพียงแต่ว่าไปได้รับรู้ข่าวสารจากผู้ใหญ่บ้าน ที่เป็นผู้นำชุมชนว่าเขาได้รับความเดือดร้อนอีหยัง ก็เลยมาเว้าสู่ฟัง และสะท้อนปัญหานี้ไปยังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้ที่มีอำนาจ ในการควบคุมจัดการบริหารประเทศ ให้ได้รับรู้รับทราบว่าประชาชนเขาเดือดร้อน เรื่องของยาบ้า 5 เม็ด เรื่องการทำมาหากิน เรื่องเศรษฐกิจบ่ดี คือสรุปแล้วก็เรื่องปากท้องกับความปลอดภัยในชีวิตแหละเดี๋ยวนี้ พี่น้องประชาชนกังวลอยู่นี่นะครับ ฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับ ในฐานะเป็นตาสีตาสา อันใดพอเป็นปากเป็นเสียงเว้าให้กับพี่น้องประชาชนได้ ก็เว้าไปครับ แล้วแต่สิฟัง หรือแล้วแต่สิเอาไปพิจารณา ขอได้ให้สะท้อนปัญหา ให้คนทั่วโลกได้รู้ได้ทราบกัน ขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีครับ